สิ่งที่กระทบเกียรติยศของผู้รู้อย่างแน่นอนนะไม่มีความขัดแย้งเลยว่าคำพูดหรือการกระทำเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดหลักการศาสนาอย่างสิ้นเชิงเช่นด่าทอผู้รู้ดูหมิ่นดูเกียรติผู้รู้ยิ่งกว่านั้นถ้าหากว่าทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายจิตใจของเขาอีกทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นการบั่นทอนเกียรติยศของเขาและมันก็จะเป็นบาป แต่มันมีบางอย่างเนี่ยที่เราต้องเข้าใจนะว่าการที่เราจะให้เกียรติแล้วก็รักษาปกป้องเกียรติยศของผู้รู้มันก็ไม่ได้หมายรวมว่าเราจะไม่ตักเตือนผู้รู้เลยถ้าผู้รู้พูดผิดถ้าผู้รู้ทำผิดถ้าผู้รู้ได้มีพฤติกรรมอะไรที่มันไม่เหมาะสมเราจะแตะอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่
อ่า
ในหลักการศาสนานี่ผู้รู้นี่ก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปนี่แหละถ้าได้ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยก็ทำเหมือนคนอื่นนี่แหละแต่เราจะต้องให้เกียรติเขามากกว่าคนอื่นเราจะต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดหรือการกระทำเมื่อเราได้พาดพิงถึงเขาหรือได้มีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับเขาเขาก็จะต้องระมัดระวังตอนที่จะทำหน้าที่เตือนพ่อแม่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นภาพเราเห็นเพื่อนเรานี่นะกำลังทะเลาะกับคนอื่นด้วยความมักง่ายหรือคุ้นเคยกับเพื่อนนะนะบางทีเนี่ยเราก็เข้าไปแยกกันนะบางทีก็จะดึงเขางัดคอเขาเราก็ทำนะแต่ถ้าเราเห็นพ่อเรากำลังทะเลาะกับคนอื่นเราจะแยกยังไงเราจะงัดคอพ่อได้ไหม
ไม่เหมาะสมโดยสิ้นเชิงครับ
คือเราต้องมองความเหมาะสมความเป็นไปได้ในตำแหน่งในระดับบุคคลที่เรากำลังจะมีคำพูดหรือการกระทำกับเขาเนี่ยเช่นเดียวกันผู้รู้เราจะเตือนเขาได้ไหมได้เราจะมีโอกาสที่จะสอนสอนได้ผู้รู้นี่ไม่ได้หมายว่าเขาถึงที่สุดของความรู้แล้วจะไม่มีใครมีความรู้มากกว่าเขาสอนผู้รู้ก็ได้นะแต่เวลานำเสนอเราจะตักเตือนเขาเราจะสอนเขาจะอะไรเขาเนี่ยก็เหมือนเราสอนพ่อแม่พ่อแม่เรานี่นะเราจะด็อกเตอร์ขนาดไหนเราก็ยังเป็น
อืม ลูก
เรานี่นะที่ได้รับคำสั่งสอนจากพ่อแม่จะได้ฉี่ยังไงขอโทษนะจะได้ขี้ยังไงเนี่ยก็พ่อแม่นี่เป็นคนสอนนะ
อือฮึ
วันดีคืนดีเนี่ยพอเรามีความรู้เราจะมาสั่งสอนพ่อแม่เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้มันไม่ถูกมันอะไรเนี่ยไม่บังอาจเรานำเสนอเนี่ยจะเสนอให้คุณพ่อคุณแม่รู้ยังไงเนี่ยเราก็ต้องดูความเหมาะสมทั้งการกระทำทั้งคำพูดวาจาของเราเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังผู้รู้ก็เหมือนกันผู้รู้เนี่ยมีโอกาสที่จะผิดไหมมีหมายถึงว่าในด้านสามัญด้านโลกนะทำความผิดทำบาปอะหรืออาจจะมีโอกาสผิดพลาดในเรื่องความรู้ที่ตัวเองกำลังสอนอยู่มีแต่เวลาจะเตือนเขาเอาอาจารย์ผิดมันก็ต้องมีความนอบน้อมถ่อมตนมีมารยาทถ่อมตนในการที่จะนำเสนอ
เด็ดขาด นอบใช่